ครับผมวันนี้อยู่กับรายการแชร์อาร์ม เฮ้ยพี่อาร์มโอ้โหมาเต้นเลิกกับเขาได้ไงเป็นเพื่อนอะไรตรงนี้เนี่ย สวัสดีครับพี่อาร์มสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับน้องๆ LYKN นะครับผมวันนี้
วันนี้
มางาน GMMTV 2024 Part 2 ทำอะไรกันบ้างครับวันนี้
ครับผม
มีโชว์ซิงเกิล4ของพวกเรานั่นแหละใช่ครับแล้วก็โชว์เสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้น
ครับ
trailer เลย
trailer เรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
trailer เรื่อง ThamePo Heart That Skips the Beat ครับผมรู้เลยว่ายังจำชื่อได้คนเดียว
Heart
เหรอสำหรับ 5 คนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกปะ
ครับผม
ใช่เป็นซีรีส์เรื่องแรกนะครับผมแล้วก็ได้เล่นด้วยกันด้วย
ใช่
ไม่นับละครคุณธรรมแบบ ถ้าไม่นับละครคุณธรรมใน TikTok ก็อันนี้เรื่องแรกเลยครับผม
แต่ว่าพิเศษกว่านั้นก็คือวิลเลียมเนี่ยมีประกบคู่กับใครครับ
กับพี่ Est ครับพี่เอส
เอสเรียม
ยิ้มทำไมยิ้มทำไม
ไม่มีอะไรเลย
ไม่เป็นไรอันนี้คุณชงเข้มแล้ว
ก่อนหน้านี้เขาก็เขา
คุณกุกกักแล้วคุณกุกกักแล้ว
ทายไว้เขาทายว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็วันนี้ได้รู้แล้วใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือต้องเก็บปิดให้มิดอะไรเงี้ยพูดอะไรไม่ได้มาก
ยังไงก็ฝากดูเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นบทบาทที่ไม่ได้ไกลตัวมากเพราะก็เล่นเป็นแบบว่าบอยแบนด์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะผมแต่ว่ามาวันนี้นะครับผมพี่มีรางวัลในแต่ละสาขาหลายๆสาขามามอบให้กับน้องๆนักแสดงซึ่ง
อุ้ย
LYKN มาก็มีรางวัลมาให้เหมือนกันนะครับผม
รางวัลมาให้ด้วย
Rising Riser ครับผม กับ LYKN ทุกคนครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ให้ผมเรียกพี่แกกันไหมฮะ
5 คนมันเริ่มน้อยไปแล้วขอเป็น6มาเนี่ยเธอเข้ามาทำให้ฉัน น้อง Est นะครับผมอีกหนึ่งคนนะที่เล่นเรื่องนี้นะเล่นคู่กับน้องวิลเลียมด้วยนะฮะเอาฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากซีรีส์นะครับผม ThamePo Heart That Skips a Beat นะครับผมแล้วก็ฝากพวกเราทั้ง 6 คนด้วยนะครับผม
เป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้ทำครั้งแรกด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ได้ทำนอกเหนือจากวงการเพลงครับก็ฝากด้วยครับ
มีรางวัลให้ Est อีกเหรอ มีรางวัลโผล่มาเรื่อยๆเลยขอมอบมงนี้ให้กับน้อง
รางวัลอะไร
Est ครับดาวรุ่งพุ่งฟ้าครับ
ขอบคุณครับ